สวัสดีครับผม DarkHeart แล้วเราก็มาอยู่ใน Ben เท็นกับภูมิภาคใหม่ ภูมิภาคที่แล้วจบแล้วได้แคนนบอลมา
Ah, San Francisco.
อ๋อซานฟรานซิสโก
I remember the summer
ปู่จำได้เลยว่าปู่เคยเป็นเสียตูดใน
fought a whole
ครั้งแรกที่เมืองนี้แหละ แล้วเราก็
Micromancers down on Gut Street.
ได้สนุกกัน
We saved the city, and all those hippies could say was,
รู้จัก ไหมเพื่อนของปู่อะชื่อวินเซนต์อะ
"Oh, far out, man."
เราสองคนนี่เสียตูดกันมันมาก <laughs> ครับ
Well, I'm looking forward to some
ปู่ก็แล้วแต่ปู่เลยครับ เพราะผมไม่ใช่เกย์อย่างปู่
check out the latest.
ผมจะมาหาเอเลี่ยนของผมแล้วไปเล่นเกมแล้วก็กินเค้กแล้วก็หาอะไรที่มันอยากน่าทำแล้วเธออยากทำอะไรล่ะเสียตูดเหมือนปู่ไหมล่ะ
Finally,
แต่จะไปช้อปปิ้งแน่นอน หุยเราต้องต่อยกับเอเลี่ยนด้วยเฮ้ย
Miss me, Tess?
เควิน ไอเทนิสันเจอกูแน่ ไม่บิน
Eleven?
เควินเอลวินเหรอ
He doing here?
มาได้ไงอะปู่
In the null void.
มันเป็นไปไม่ได้
He found a way
ปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
and brought back a few
แต่เราต้องมีปัญหาการเข้าแล้วแหละ
It's time to welcome
ถึงเวลาแล้วครับปู่ของฮีโร่ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ นอน อ๋อเราอยู่ในฟันทุยซานฟรานซิสโกเลยครับผม โอ้มาถึงก็เจอไอโล่ก่อนเลยเหรอ เปิดได้โฟอาร์มก่อนแล้วกันประเดิมตัวแรกซัดแม่งเลย มาดิโธ่ จะไปอะไรวะ ซัด ซัดซัดโอ้ย โอ้โหถึกจริงๆไอ้พวกโล่เนี่ยเกลียดจริงๆเลย ไม่น่าหยิบโฟอาร์มมาเลยตอนแรกโอ้ยลูกนี้น่าจีบตัวอื่นมาก่อน ตัวที่มันระบายเออ เฮ้ยลบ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 ตัวที่มันระบายเร็วเร็วๆเช่นฮิตบาร์ เป็นต้น อืมโอ๊ยแม่งต่อยคืน มาดิไอ้พวกลูกน้องยูแก๊ก จัดมา จัดมาต่อยครับขยะแตกด้วยเอ้า เป็นกระจกนี้ก็ชอบดีครับน้องเป็นกระจกนี้พี่ชอบเลยน้อง มา ฮู้เย่เนี่ยแล้วเห็นปะล่ะฮิตบาร์ละลายโล่เร็วมาก อ่า อันนี้ก็ให้ใช้แคนนอนบอลนะครับที่ได้มาใหม่ กด โอ ขึ้นไป อ่าเปลี่ยนร่างแป๊บ แต่เมื่อกี้เสียงหมาเห่านะ นี่ปืน ชาร์จขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือท่าของแคนนอนบอล เฮ้อ พุ่งไปเฮ้ยอ้าวเลดโหมด ไปทางนี้ป่าวะไม่ใช่ดิขึ้นข้างบนถูกแล้ว เสียงแคนนอนบอลเวลาวิ่งมันจะมีเสียงหมุนด้วยนะ เฮ้ยอืมตบ โอ้ยโอ้ย แคนนอนบอลเวลากดสามเหลี่ยมนี่มันคุมยากอยู่นะคุมยากกว่าเอ็กซ์ซาเลตอีก ตบ ตบ โอ้ร่วงโดดขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบ เอาติดตรงนี้เอามาดิ มาดิเยอะแค่ไหนอ่ะพี่ไม่หวั่นหรอกน้องหมด hard ก็เถอะ เอามาอีก มา มา มาเลย มีแค่นี้เหรอ จัดมาอีกขอเบิ่มๆอ่ะเอาแบบเครือ โถมีแต่ตัวเล็กมีตัวใหญ่เลยวะ อยากแบบเจอของจริงอ่ะน้อง จัดแบบเจ๋งจริงไหมพี่หน่อยสิ มาล่ะ อ่ะมึงลงมาตัวเดียวอ่ะโถ น้อยไปแล้วตัวเดียวอ่ะ สำหรับพี่ต้องมาเป็นสิบอ่ะน้อง สองสามตัวก็ไม่ไม่ไม่ขนามือพี่น้องพี่โดนอัศวินอมตะลุมกระทืบมาแล้วตายไปแล้วหลายรอบด้วย <laughs> จบ เอ็กซาเลเรตเอ็กจุ้ยเอ็กซาเลเรตวิ่งไป อ่าฮะโอเคเปิดแล้วแรมอ้อนี่ไง โฟอาร์มครับโฟอาร์มดัน ดันแรม เดี๋ยวไม่ใช่ ดันออกมาดันออกมา เฮ้ย ดันไป ดันไปดันไปเอ้ยอ่ะสุดแล้ว แต่ก็แปลงร่างเป็นแคนนอนบอลขึ้นไปข้างบน บูนอ่ะฮะ โอ้ย เอา แค่เนี้ย โถ่เอ้ยนึกว่าทางไปต่อทางไปต่อมาอยู่นี้ เวนเอ้ย โอ้โห ก็ปั่นหน้าสักทีดิไอ้พวกนี้ เอาชิบหายละ มาตัวเล็กไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวเล็ก จัดมา ตัวเล็กตัวน้อยอ่ะโอ้โหตัวโลกอีกแก แหมตัวโลกกับตัวดาบด้วยนะ มาเลย มาเลยเคยกลัวที่ไหนแล้วน้องพี่เบิร์นโล่น้องเร็วโอ้ย เอาเอาเอา ติดติดติด มาเลยน้องพี่ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วน้องพี่เบิร์นโล่น้องเร็ว แกจะตาย จู้ตายซะเห็นไหมแป๊บเดียวโธ่ ไม่ยาก แปลงร่างเอซาเลสแล้ววิ่งไปดีกว่ามั้งแม่งช้ารู้สึกเดินแล้วช้า พูดแล้วก็ทำเลยดีกว่า อ่าแยกนี้โอเคเฮ้ยตรงนี้มีอะไรปะ ฟุ๊บโอเคไม่มี ฟุ๊บ ใช้พลังทำไมกูเนี่ย มา ขอแบบกองทัพอะเอาแบบเยอะๆอะเอาวิวแก๊กมาเลยก็ได้นะ หรือว่าอะเควินอะโผล่มาเลยก็ได้กับหนอนอะไรของมันอะที่มาจากมิติเนาอะ มาเอเลี่ยนจากมิติเนา มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ตีมากับเควินด้วยเอ้าจัดมา มาเลยมาเลย ไม่หวั่นอยู่แล้วน้อง ไม่หวั่นอยู่แล้วน้อง มาเลยครับน้องๆ พี่แค่กดสามเหลี่ยมรัวๆพี่ไม่ต้องใช้ท่าเหี้ยอะไรก็ได้นะครับน้อง โอ้ย แม่งสแปมท่าอย่างเดียวไม่ต้องใช้ท่าก็สู้ได้แล้ว ไม่รู้จะเปลืองท่าไปทำไม เนี่ยจบนี่ผมสแปมสามเหลี่ยมอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ได้กดอย่างอื่นเลย แม่งก็ตายไปแล้วตายไปแล้ว แป๊บเดียว ฟิวฟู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 ชูชูชู เอาอ๋อ มาเฮ้อะมาเฮ้อะ ไม่อยากใช้ท่าเอ็กซ์เลสมันเร็วเกินอ่ะไอ้พวกนี้มันบางด้วยคือแค่กดท่าโดนสองทีตายแล้ว อ่า ไอเดี๋ยว โอสามเหลี่ยมใครวะ อ๋อโอสามเหลี่ยมปลดล็อกกันเหรอ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวแสดงให้ดูว่าโอสามเหลี่ยมของโฟอาร์มเป็นยังไง อึ้งอึ้งใช้สี่มือให้เป็นประโยชน์ อืมพุ่ง อ้าวอ้าวแตกเลย เอาท่านี้ก็ละลายโล่ได้เหรอเนี่ย แหม ไม่ค่อยสังเกตนะครับ ปกติสแปมท่าอย่างเดียวโอ๊ย เฮ้ยจับอื้อเสย มันติ้ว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 ใช้หน่อยใช้หน่อย อัพมาไม่ได้ใช้จะอัพมาทำไมก็ไม่รู้ เก็บเก็บเก็บ ต่อยต้นไม้ เอาเลือดขอขอเลือดหน่อยครับ อ้าว อ้าวต้นไม้หักก็ไม่ได้เลยเลย เอาหินก็ได้เออต่อยหินก็ได้เป็นกริดเรดฟิลเลยต่อยหิน ต่อยต้นไม้ละ เอาละยังไงต่อ โอเค ยังแบบเงียบจังวะ เอาโหไม่น่าบ่นเลยว่าเงียบ ติ้ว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 หาย มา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  มันลงมาตรงนี้มันลงมาตรงนี้โอ๊ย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  สามตัวเองเหรอโถ่เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าจิ้มเลย ติ้ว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 โดน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มา จัดมา ไอพีลงที่น้องนี่โหมดท้าจริงหรือเปล่า เอ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียวนะ นิดเดียวนะอีกนิดเดียวหัวแหว่งแล้ว แต่ นายทำเราหัวแหว่งไม่ได้หรอกเพราะเราหัวร้อนอยู่แล้ว เพราะหัวเราเป็นไฟนะ เอ๋ ใช้โฟอาร์ม หนึ่งอันอ๋อโอเค เปิดประตูกับ อันนี้ใช้ Accelerate วิ่งไป อ่าโอเค ความรู้เก่าครับความรู้เก่า ฟิว กด โอเคแล้วแรมก็ขึ้นมา เอ๊ะแต่ลงไปทำอะไร เฮ้ยฮ่าฮ่าใช่แน่ๆ การ์ดซูเมอร์สแลป ไม่ใช่วะ เป็นลูกกระจอกสามตัวแทนที่เป็นการ์ด แล้วการ์ดซูโม่สแลมเมอร์อยู่ไหนอะ เอ้ากูโดนดักควายซะแล้ว อ๋ออ๋อ อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ ใช่เปล่า อันนี้ดักกูอีกปะเนี่ย ฟู้ไม่ดัก ได้วะ อ๋อได้แล้ว เราเราลงมาทำไมดิมองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าได้ยัง สิบล้อพุ่งชน เอา เอา เอาจริงพี่แกก็ อ่าเคลียร์โล่ได้ดีเหมือนกันนะแต่ท่าคุมยากหน่อย <laughs> อันนี้คือถ้ากระโดดแล้วก็สามเหลี่ยมของแคนนบอลนะครับวู้ อ้าวฝนตก ฝนตกไปทั่วฟ้าเนี่ย เฮ้ย ลูกน้องของ อ่าวิวแก๊กอีกตัวโผล่มา ลูกน้องใหม่ เป็นตัวบินตัวบินบินอ่าเป็นตัวบินตัวบินบินอะไรวะ เป็นพวกบินได้แล้วก็ปาระเบิดด้วย เอาโดนระเบิดกันเองเวยเอ้ยนางสาร โดนระเบิดพวกเดียวกันเอง friendly fire นะเราเนี่ยเราโดน friendly fire นั่นอะ ตบลงมา ขอขอไถ่หน้าทีนึงเลยขอไถ่หน้าหน่อยขอไถ่หน้าหน่อยขอไถ่หน้าหน่อยตบโดน เอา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  เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน ฮึบต่อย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  มาเลยมาเลย โคตรเกลียดเลยตัววินแม่ง จะต้องแบบปล่อยให้มันตกมาก่อนแล้วค่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะ เก็บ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 เออ ก็เอ้ย ไม่เป็นไรได้แล้ว ก็คือมันจะทำให้เวลาที่เราหมดหมดอ่า recharge เร็วขึ้น หรือหมดหมดช้าลงวะจำไม่ได้ละสีแดง เฮ้ยเอาล่วงอย่างเงี้ย เอ่อเหมือนจะต้องใช้ heat blast นะครับตั้ง ทางทางทางในทางทางทางชุยทางอย่างนี้นะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรติดอ่างบ่อยๆ โอเค loading โหลดอะไรวะโหลดเกมไอ้โหลด ศัตรูเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะที่สะพานพังเพราะเควินบอกว่า ว่าใช่แน่เลยเควินแม่งน่าจะมาพังสะพานไว้ แล้วทำไมมันเงียบอ่ะ อ๋อไม่น่าทักเลยทำไมเงียบโผล่มาละ แม่แห่ จู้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  เฮ้ยอยู่เฉย ถ้าอยู่ไม่เฉยกูตีไม่โดนโอ้ย อยู่เฉยอยู่ไม่เฉยกูตีไม่โดนเข้าใจไหม โอ้ยอ่ะโอ้ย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  มานี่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  โอ้ยอ้าวแปลงร่างเป็นเด็กเลยกูโอ้ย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 เบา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  แหม ลุมกระทืบเด็กคนเดียวนี่ เก่งนะพวกมึงอ่ะ เอเลี่ยนอย่างพวกมึงนี่ต่อยมนุษย์เก่งนะพวกมึงอ่ะ อืมโดน forearm คว้าให้ดิ โอ้ย หมุนติ้วหมุนติ้ว เอ้ยบล็อกเหรอ บล็อกเหรอ มึงเจอเจอหมุนติ้ว อย่าลุมกระทืบเด็กเข้าใจไหมไอ้พวกหุ่นยนต์ หุ่นเอเลี่ยนด้วยเอ้า ไม่ได้เจอเควินเหรอเนี่ยเซ็งเลยนึกว่าจะต่อยกันได้เควิน
What are you doing?
มึงทำอะไรอยู่
For someone supposedly so smart, you say a ridiculous amount of stupid.
เห็นกูทำอะไร อ่ะ ยืนตากฝนมั้ง ก็จัดการพวกเอเลี่ยนไง
Well, while you were busy causing the world's biggest traffic jam,
แล้ว แล้วไอ อ่า เควินมันอยู่ไหน
Kevin bolted into the forest and Grandpa went after him.
กินน้ำแป๊บนึงคอแห้ง
Somehow I get the feeling that means I'm about to get splinters.
ก็คือไม่เจอเควินนั่นแหละ โอ้โหแต่ได้การ์ดสามใบนะ แล้วแคนนบอลก็ลงมาอยู่กันคืออะไรวะ โคตรเท่เลย ไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ